สวัสดีครับ
กูโดนได้คนเดียว
โอเค วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับผม อ่าสำหรับ
อ่า
การ์ด
อ่า เราก็วันเราในกล่องเนี่ยเราก็จะมี demo เล็กๆน้อยๆให้ดูนะฮะ
อันนี้ไปเปิดมา
อันนี้อันนี้ให้น้อง
ให้น้องเปิดให้
member เปิดให้
เจเจ เปิดเมื่อกี้เลย
นะฮะก็ไม่ไม่ใช่ไพ่ป๊อกเก้าอะไรนะฮะ
แต่เหมือนนะ
มันก็ถือว่าเป็นไพ่อ่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นไพ่เป็นแต้มนะฮะ
หนึ่งซองเราก็ลุ้นอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วนะครับ ตอนนี้
อืม
อ่ะลองให้กล้องดูละน้องเจเจเราเปิดได้อะไรมาบ้าง ตอนแรกกะบอกเอ้าเนี่ยเปิด ยู อาร์ เลย แต่น้องแบบว่าเปิด
แต่อันนี้พี่ว่าน่าจะขอแหละ
โอเคยู
Angel
Angel Angel อันนี้ใครฮะ
อันนี้สิตานะฮะ
เอาซิไมซิตาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ย
ก็เอารูปวาดน้องไปก่อน
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็นี่แขนแขนฟ้าใส
ส่วนไหนไม่รู้ แขนฟ้าใส โอเค
แล้วก็เนี่ยจริงๆสิตาควรจะเป็นใบแบบหน้ายิ้มเหมือนลีน่าอย่างนี้นะฮะ
อ่า ถ้าได้งี้นี่เหมาะเลย
โอเคผมเอาเลยละ แค่นี้กูก็พอใจแล้ว
เลยนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมว่าไปได้ของมานะครับ
เขาเรียกว่าช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งแล้วคือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไอ้อย่างนี้มารวมกันนะครับ เราได้
เอาเอางี้ดีกว่าเรา
อยากได้อะไรแล้วก็ใช้เงินในการแก้ปัญหา
ไม่เราเราไปถามเขาแล้วว่ากว่าจะคอมในหนึ่งชุดเนี่ย หมดไปเท่าไหร่เขาบอกว่าเกือบหนึ่งลัง
เกือบหนึ่งลัง
ลังละเท่าไหร่สองหมื่นแปด
สองหมื่นกว่าบาท นี่
นะฮะ
ฟอยล์ใส เอ้ย ไม่ใช่ฟอยล์ใสดิ ฟอยล์ธรรมดาเนี่ยฟอยล์
แต่ฟอยแต่ผมคิดว่าฟอยน่าน่าจะมีทุกอันนะ
ฟอยล์แชมพู
เพราะว่าอันที่สองนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
อ้าวฟอยล์มีหมด ฟอยล์มันง่าย มันไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่ แล้วก็นี้ก็เป็นชุด อ่า เป็นไพ่ ความจริงอะเขาน่าจะใส่พวก
เขามีอันนั้นอยู่แล้วในกันนี่ไง
ไอ้ ดอกจงดอกจิกอะไรมาให้ด้วย น่าจะได้เอามาเล่นได้ <laughs> ไม่ใช่
แต่ผมว่าเขามีการการการปลอมแปลงอยู่แล้ว
อ่ะ แล้วก็อันนี้ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็น Exodia นะครับ เอามารวมร่าง อ่า
ต้องต้องใช้คาถาอัญเชิญเนาะ
นิดนึง อ่า รวมกันยังไงไม่รู้นะครับ
มีมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษอยู่
อ๋อเหรอ ข้างหลังเหรอ
นี่ไง นี่ไง ด้านหน้านี่ไง A B C ถึง
อ๋อ A B
เออประมาณนั้น
C
เออ
D
เห็นไหม เขาเขาเขาไม่ทำให้คุณลำบากขนาดนั้นหรอก
E F G เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ insert ภาพนี้เข้าไปให้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีวางกล้องเยอะ
อันนี้ขวาอันนี้ซ้าย
อ๋อ อ่า เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ห้อยอันใหญ่นะครับผม นี่
อืม
อ่า โอเค
โอเค มันก็จะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม
ขอยืมกล้องคุณถ่ายแชะไว้หน่อย ผมจะเอาไป insert อ่า โอเค นี่นะฮะ
นะครับก็
เรียบร้อย แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นกัน
อ่า
ใน
เราเราอ่านสรรพคุณก่อนนะ ก็เขาก็จะบอกว่ามีการ์ด normal ทั้งหมด สามร้อย แบบ
ครับผม
การ์ด normal คือการ์ดใบแบบอ่าธรรมดานี่แหละ
อ่ะ normal พวกเนี้ย พวกเนี้ย ธรรมดาครับผม
แล้วก็ rare ห้าสิบ แบบ
เหลือห้าสิบอืม
rare rare นี่น่าจะฟอยล์นะ
เหรอ
เดานะ rare น่าจะฟอยล์ super rare super rare นี้
อ๋อ
super rare นี่ไม่รู้ว่ะ
super rare คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอไอรูปเด็กนักเรียนปะ
ที่เป็นการ์ดเหรอ อ๋อ ที่เป็นการ์ดที่ที่เป็นการ์ดใบเดียวแต่เป็นชุดนักเรียนนั่นคือ
อ๋อ
super rare แล้วก็ส่วน ultimate rare ก็คือเศษเศษผ้า
ชุดไทย
เศษเอ่อชุดไทยที่เรามีเศษผ้า
ชุด อ๋อ
นั่นคือ super rare มีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไทยก็เท่ากับ super rare เลย
เดี๋ยวเราขออัน
ultimate นะ
ultimate rare สักอันก็ได้แล้ว
อ่านะฮะ เลขที่เลขที่ serial number ของกล่องนี้ก็คือ ซี ซี หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สอง บี ศูนย์ เก้า
ครับผม นิ่มๆ มาคุณดีม
ก็
เอาให้มันหมาน
คุณดีกว่าไหม
นะผมก็ได้
แล้วเดี๋ยวผมจกซองเลยอะ
ได้ครับผม คำว่าหมานแปลว่าอะไรฮะ
หมานแปลว่าก็หมานอะ
หมานนะ แปลไม่ได้ ก็คือหมาน
แปลได้แปลได้แปลว่า เออ ขอเด็ดเด็ด
ขอให้ได้ดี
เออเด็ดเด็ดอ่ะลืมบอกว่าในหนึ่งกล่องมีกี่ซอง
ซาวซาวซาว
ซาวนะ ซาวแปลว่าซาวข้าว
ยี่สิบยี่สิบ
อ๋อโอเค นะครับ
และครบปะวะ
คุณจะออกมานับเลยวะล่ะ
เอ้ยน่าจะครบแหละ เดี๋ยวผมนับก่อนนะฮะ เวลาเช็คสต็อกนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนที่ทำงานในร้านขายของนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ซาว โอเค
โอเค อ่ะ
นะครับ มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย คุณดีม คุณกับผมคนละซองกันเลยนะฮะ อ่ะ เราดูก่อนนะฮะ volume one อ๋อ
ก็ได้
มันมี volume ให้ด้วย
ได้
อ๋อ
volume อยู่แล้ว เพราะมันเป็นคอลเลกชันแรกไง
อ๋อ คือจะมี solution อื่นๆต่อต่อมาจากนี้เหรอ
อนาคตในภายภาคหน้า
หลังๆนี้เราก็จะมี
เฮ้ย แต่ผมเห็นว่าหลังซองนี่เขาตี serial ไม่ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเลยครับ serial โอเคมาเต้
ระวังขอบการ์ดยับนะฮะ
ครับผม
แต่ประเด็นคือกูฉีกไม่ออก
อันแรกครับ มามิงครับผม
อ้าว มึงฉีกเสร็จแล้วเหรอ
เจเจ ส่วนไหนไม่รู้นะครับ นีนี่ครับผม อ่า
อืม very good นะ
เจเจ โอ้ ได้เจเจสองอันแล้วก็จบที่เคียร่านะครับโอเค
เฮ้ยแค่ใบแรกมาก็เป็นอะไรวะเนี่ย
คุณได้อะไร
Punch
น้องพันช์เอาว่าไป
คนที่คุณ เอ่อ คนที่เปิด เอ่อ ซองคุณเนี่ยใช่ไหม
อ่าใช่เอ้ย น้องเจเจเปิดซองผม
อ๋อ
อ่าน้องพันช์คุณให้กล้องดูดิครับ
คนที่สอง ใครวะ เจดา
เจดา เจดา โอ
เฮ้ย
้
คุณคุณนะ
เจดาไง
ไม่ใช่ ด้านหลังอะเลิฟอะไม่ใช่วะ
อ๋อ
อ๋อ พิมพ์
น้องพิมพ์
อ่ะ ให้ดูก่อน
เออคุณต้องให้กล้องดูด้วย <laughs> ต่อไปเป็นอะไรครับผม
E ของใคร นิชา
นิชา โอเค เศษนะครับพวกนี้
แล้วก็พิมพ์
น้องพิมพ์ โอ้ย ได้พิมพ์
พิมพ์สองใบติดอะ
ดูดิว่าเราจะประกอบได้ใครบ้างนะครับ มา เดี๋ยวผมเปิดต่อ เดี๋ยวขอมองไม้นะฮะ
แต่พูดถึงแทนที่จะทำซองให้หลวมๆหน่อยก็สักนิดก็ดีนะ
นีน่าครับผม อ่า เจเจ เฮ้ย เจเจ เผื่อได้เต็มไหมเนี่ย เจเจ อีกแล้ว ซ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตรงกลาง อุ้ย เจเจ อีกแล้ว
เหมือนผมว่าผมจะได้เจเจตามคุณว่ะ
นีนี่ เอ้ย นีนี่เหมือนจะเป็นส่วนเดิมเลยเนี่ย
อ้าวแย่แล้ว
อ่ะไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยลองดูกันนะครับ
มันแกะลำบากดีนะ
อ่ะ
แต่เหมือนผมจะได้เจเจกันนะนี่ไง
อ๋อ เจเจ เฮ้ย
คุณผมว่าคุณน่าจะคอมเจเจว่ะ
วันนี้ผมก็ได้ไปเปิดกับ เจเจ วันนี้ผมได้ เจเจ คอมแน่ บอกเลย
อันนี้ปิงฮะซี
เอาปิงมา
อีโอ ซี อีโอ ใบแรก
ปิงมา ปิง
อันนี้ก็ใครวะ
คุณก็อ่านชื่อดิครับ <laughs> ปันดูก็รู้ไม่ต้องอ่าน
พันพันช์
ปัน โอเค
ต่อไป ฟอร์จูน
โอ้ พี่ฟอร์มาใบแรก ต่อไป
แอนเจิล
Angel โอเค จัดไป
ว่าเราเราแยกเราแยกเด็กก่อนไหม
น้องเหมยครับผม รวมๆ ทับๆกันไปเลย
แล้วเดี๋ยวค่อยไปแยกทีหลัง
น้องพิมพ์ เจออม นิชา ส่วนตรงกลาง แล้วก็คณิง อ่า นี่ยกให้คุณนะครับผม หมดเลย มาติดต่อรับได้ที่หลัง หลังไมค์
หลังใหม่
หลังไมค์
เฮ้ยเปิดมาเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หก
อ่าใครเอ่ยใครเอ่ย
เอาแต่ได้เชียงใหม่
อ่ะ เปิด เปิด เปิดครับผม แม่พรุ่งนี้เป็นอย่างไร
ใครวะ
ใครล่ะ เคียร่า
อ๋อ
ไป ใครครับผม
ใครวะ
คุณดูก่อน ดูก่อนแล้วค่อยให้กล้อง
นิชานิชา
นิชาเออ
ก็ของคุณอีกแล้วเลยเนี่ย
อ่า
อันนี้เจเจกะ
อ่ะ เจเจ
กูว่าเจเจครบแน่วันเนี้ย
เฮ้ย ขอเจเจครบเลย ถ้าเจเจครบนี่เหมาะเลย
แล้วก็พิมพ์
ทีม โอเค จัดไป ส่วนของใคร
มีน
ของมีนเนาะ
มีน
อ่า มีน คุณจะเอาไหมเนี่ย
<laughs>
มา
อะไรเนี่ย
ต่อครับ รวดเร็ว
เดี๋ยวมันจะเกลือกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
ลาติน เฮ้ย ไม่เกลือ น้อนเหมย อ่า พันซ้ำนะครับ อันนี้ได้ไปแล้ว อุ้ย แชมพู แต่เรามีแล้ว
ผม
<laughs> ซื้อมาแล้ว
ผมขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้พันช์หนึ่งศูนย์หกเลย
พันอีกแล้วเหรอครับ
อืม
น้องพิมพ์ตรงนี้ ทีมเราจะครบไหมเนี่ย
ได้ได้ได้เจออมด้วย
เจออมมา ต่อไป
ไข่วะไก่หวาน
ไก่ น้อนไก่เนาะ มีเซนไก่ รูปไก่มาด้วย อู
อู้้
มามิง
มามี
ของผม ของผม เก็บ เก็บ เก็บ
มีน
มีนโอ้ย
เอามีนมาสองใบแล้ว
เอ้ย มีลุ้น มีลุ้น อ่า ปีโป้ครับผม ติดต่อรับหลังไมค์นะครับ ใครอยากได้ ปีโป้นะฮะ ฟอร์จูน ฟอร์จูน เอาพี่ฟอร์มาสามแล้วนะครับ
เฮ้ย
อ้าว เจดา เจดาเป็นฟอย โอเค ใช้ได้อยู่
เฮ้ยผมได้ ซี อี โอ ว่ะ
โอ้โห มอมอตรงกลางเลยนะครับ เอ้ย
อี
ของผมของผม
ผมได้ผมได้ ซี อี โอ ว่ะ
อ่า โอเค ติดต่อรับหลังไมค์
ใครวะมิว
มิว โอเค จัดไป
ฟอย
โอ้ย
ลาติน
มีราคาไหมเนี่ย
ไม่รู้
ตอนนี้ เอส อาร์ ป่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
ขายป่ะ อ๋อแต่ขายได้นิดหน่อย
อันนี้ก็
พอได้อยู่
มามิงอีกแล้ว
อ๋อเฮ้ยมามิงขอเต็ม
แล้วก็
ปาริมาโอ้ปาริมาอันแรกเลยยังไม่ได้ปาริมาเลย
เฮ้ยผมผมผมเปิดให้คุณไม่เกลือแล้วนะ
โอเคได้ หมาน
หมานหมานหมาน
อ๋อขอการันตีไง เอส อาร์ อันนึงอ่ะได้อันละนึงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออน่าจะได้ แองเจิลนะครับ
แล้วถ้าส่งไม่ได้
พันช์โอ้โห ซิตา
ว้าว ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นี่นี่
นี่นี่อีกแล้ว
ติดต่อรับนะครับใครอยากได้ เคียร่านะครับผม
เอาเมื่อกี้เราเราจะ
มึงมึงเปิด
ก็เปิดอยู่ในมือแล้วนี่ไงเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่เจเจอันนี้ลาติน
อ๋อลาตินโอเคคุณคุณนึกว่าเจเจจะเต็มจะครบแล้วใช่ไหม
อ้าว
นีน่าโอเคไม่เป็นไรเก็บไว้ เจดาอีกแล้ว
ซ้ำไหม
เหมือนจะซ้ำแต่ไม่เป็นไร
มิ้ว
มิวครับผม
เหมือนเล่นหวยเนาะลูด มีนอีกแล้วครับผม
น้องมีน
ไม่ซ้ำมีนไม่ซ้ำ
ได้ยานยานคุณก็ไปรวมๆมาแล้วไปหามาต่อนะครับ มา ต่อครับผม โอ้โห แชมพู
ไหนนี่ไงเก็บสำรองเผื่อคุณเอาไปโดนน้ำอีก
อ๋อโอเค
อะไรอะไร
ลาติน นะครับ อันนี้ใครเอ่ยปีโป้ ส่วนที่ไม่มีอะไรเลย
ผมว่าผมได้ฟอย
มิว
ผมได้ฟอยขึ้นต้นด้วยตัว N
มามิง อุ้ยเอาวะมาเปิดดู
แล้วประเด็นคือฉีกไม่
เฮ้ย ยูอาร์
เดี๋ยวดิ
ตื่นเต้นอะไร
ก่อนนะ
ขาดครึ่ง
ยูอาร์ เก่งมากวัยรุ่นใครวะ
นีน่า
โอเค ใครอยากได้นะครับติดต่อมา
เออชุดไทยแต่ไม่มีไม่มีเศษผ้า
อ๋อ เอส อาร์ เอส อาร์ โอเค เอส อาร์
เจดาฮะ
นีน่านะครับใครอยากได้นะครับติดต่อมา
ฟ้าใสครับ อุ้ย ไก่หวานอีกแล้ว
แล้ว
แล้วก็ไก่หวาน
ไก่หวานโอเค
เดี๋ยวนะ
ขอขอชุดไทยอีกสักอันได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกำลังใช้แต้มกูไปเยอะเลย สองใบแล้วนะ
ก็มึงหมานไง อ่ะน้องมิน คุณเงยหน้ามาดูฮะของคุณ ไคล่าครับผมเคียร่า โอ้โหแชมพู ผมได้สองส่วนที่เป็นตรงกลางข้างล่างของแชมพูนะฮะ พันช์ นะครับแล้วก็อ่าโอ ลาตินโอเคเดี๋ยวเราต้องมานั่งเรียงกันอีกว่าใครลงประกอบอะไรได้
ทำไมกูเปิดได้ขอบคุณค่ะ
แทนที่มึงจะแยกตั้งแต่ตอนแรก
ก็มันบอกว่าเปิดเปิดก่อน
เดี๋ยวเปิดไปก่อนจะได้เร็วๆเดี๋ยวค่อยมานั่ง
แต่ประเด็นคือสารซองกูที่เปิดยากยาก
เอาเลยครับเร็วเร็วเร็วคุณเปิดเร็วคุณเปิดเร็ว
มิว
เวลาเราทำเวลา
มิวมิว
ปิ๊ง
อู้ ยังงาม
ทำไมทำไมกูได้ชุดนักเรียนอีกแล้วอะ
คุณนี่ดวงดีจริงๆเลย นี่ขนาดเปิดกล่องเดียวกันนะเนี่ยอ่ะ คุณ โอ้โหนี่นี่อีกแล้ว ชุดอะไรฮะ ชุดอะไร
ชุดมะลิ
สุดยอด สุดยอด อ่ะ ต่อไป ต่อไป ต่อไป
นิชา
นิชา
เอาโลโก้ซี
เห็นลาย
จี เอ็ม
ลายลายผม
ชุดเมลอนเหรอ
อ่า
ไม่ใช่
ชุด ชุด ชุดอะไรไม่รู้
อ๋อใบต่อต่อ
มามิเฮ้ยมามิง มามิง โอเค เฮ้ย ขอ ขอรวมมามิงครบอ่ะวันเนี้ย โอเคเลย
เหลืออีกกี่ซองอ่ะ
ปีโป้นะครับ
เหลืออีกสามซอง
ลาติน นีน่า ฟอร์จูน นีน่า โอเค โห นีน่าจะครบไหม กำลังได้สองอัน
ผมว่าเศษผ้ามันต้องมาละเวลาเนี้ย
ขอนิดนึงแล้วกันเนาะ
แต่ประเด็นคือแต่ละซองดูกูฉีกดิแม่งลำบากลำบากทุกซองเลยตอนนี้
คุณก็ฉีกฟึดแล้วก็เอาออกเลยผมก็ฉีกแป๊บเดียวเอง
ไม่ได้ไม่ได้ กลัวอากาศเสีย
ไม่เสียหรอก
ไม่เก็บอันนี้ก่อน
คุณช่วยเก็บหนะครับ
อ้าวไอ้เหี้ยขอเสื้อปิ๊งมา
ปิง โอเค ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมเนี่ย
ชุดนักเรียน C มิวว่ะ
มิวซี
ไอไข่วะเนี่ย
ด่วนครับ
มิว
มิว อ๋อ โอเค ได้อยู่
เอฟ มิวแน่เลยอ๋อไม่ใช่
มีน
มิน
เนี่ยไหนใกล้แล้ว ผมว่าคุณได้ ผมว่าคุณได้
เจดา
เจดา ชุด ชุดอะไร
ชุดอ่าไอ
เมลอนเมลอน
เมลอน
โอเคไป อ่า
สองสุดท้าย
พี่ฟอร์ นีนี่
ห้าวัน
ชุดซ้ำอ๋อได้หน้า
ลาตินเฮ้ย คุณอาจจะได้คอมนีนี่ก็ได้นะ ผมได้เปิดได้หลายในนี้นะ
ผมผมทำหน้าที่ให้คุณเต็มที่แล้ว
ปีโป้ แล้วก็ปิงครับผม
ผมว่าซองนี้แม่งเศษผ้า
อ้าว หมดแล้วว่ะ
อยู่ที่มือ
จริงเหรอ ของสุดท้ายเนี่ยนะ อ่ะ เปิดดิ
ถ้าได้อะ
ได้ก็ขายไงครับ
ใช่เพื่อช่องเราจะได้มีชีวิตต่อไป
โอ้ยมีแล้ว
แต่เปิดยากทุกรอบเลยนะกูเนี่ย
เราต้องใช้กรรไกรตัด
อืม ไป รวมอะไรได้ครบมั้งเนี่ย
พันน่าจะพันนะครบพันแม่งเปิดได้เยอะมากเลย
อ่า ครบหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตรงกลางเหมือนยังไม่ได้นะ นิชา
ไอ้ใบเศษผ้ามันจะหนากว่าใบอื่นเนี่ย
ใช่
พิมพ์
แต่เศษผ้าเราไม่มี
แล้วประเด็นคือเหมือนเบิ้ลอะ
ลาติน
ลาตินใบสุดท้าย ปิง
โอเค ผลประกอบการวันนี้นะฮะ
สรุป
แล้วก็ประมาณนี้
ก็ไม่เร็ว ก็ไม่เร็ว แต่ที่แน่ๆคุณได้ใบเทพไปใบหนึ่ง
นี่นะฮะ ใครอยากได้นะครับผม ก็
ก็สรุปว่ากล่องนี้ไม่เกลือ
ติดต่อมาแล้วกันนะครับผม
ใช่ไหม ไม่เกลือเนาะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเราจะรวมอะไรได้บ้าง ผมว่าไม่น่าจะได้นะ มันน่าจะแหว่งๆไปบ้างเนาะ
อืม
อืม
แต่ที่แน่ๆได้หน้า ซี อี โอ
<laughs> โอเค งั้นละพวกเราลาไปก่อนละครับผมบ๊ายบาย
ครับ